โหคุณผู้ชมคะมะเขือดกมากๆเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ยโหทั้งดอกนะคะ ทั้งผลนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ดกกิ่งแทบหักเลยค่ะ มีทุกกิ่งทุกก้านเลยนะคะ เนี่ย โรยเลยจ้ะ ไม่ต้องเยอะมาก ไม่โต มะเขือแคระแคระกันแกลนใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะเห็นไหม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาเดินชมนะคะ คุณผู้ชมเห็นด้านหลังไหมคะนี่จะเป็นมะเขือค่ะ ปลูกไว้นะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะปลูกมะเขือไว้รับประทานเองทำยังไงให้ดกกิ่งแทบหักนะคะ ดูแลง่ายๆ ใส่ปุ๋ยง่ายๆด้วยการทำปุ๋ยเองนี่แหละค่ะ วิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยนะคะ มะเขือดกๆค่ะ คุณผู้ชมมะเขือปลอดสารพิษนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะออกผลเยอะแล้วค่ะ ดอกก็เยอะนะคะ อาจจะไม่เขียวงามมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็กินแบบอย่างปลอดภัยค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าเรา ไม่ใช้สารเคมีนะคะเนี่ยดอกกำลังออกเต็มเลยค่ะ นี่ก็จะปลูกหอมไว้นะคะเนี่ยกำลังโผล่ขึ้นมานะคะ ไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยค่ะ ใช้ปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะ เนี่ย เขียวงามดีมากๆค่ะ นี่มะเขือนะคะ เจ้าพระยา ปลูก 2-3 ต้นนี้ก็กินไม่หวาดไม่ไหวนะคะหุยดอกไม่ค่อยมีแมลงรบกวนแล้วนะคะ ช่วงนั้นโหเยอะมากนะคะ ทั้งเพลี้ยอ่อนนะคะโหทั้งมดค่ะ วันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำฮอร์โมน บำรุงมะเขือค่ะทำยังไงให้เขาดกแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ย ดกกิ่งแทบหักนะคะ จะหักจริงๆค่ะเนี่ย ติดหมดเลยนะคะ ดอกไม่ร่วงค่ะ ไปค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะสำหรับการบำรุงมะเขือให้ดกกิ่งแทบหักในวันนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมก็จะมีปุ๋ยคอก มูลวัวนะคะ ในมูลวัวเขาจะมีสารอาหารครบเลยทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็รองค่ะ จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม ธาตุเหล็ก สังกะสี โบรอนนะคะ ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโต ทำให้พืชใบเขียวนั่นเองนะคะ ต้นแข็งแรงค่ะ ต่อไปค่ะ จะมีไข่นะคะ1ฟอง ไข่เขาก็จะมีโปรตีนมีวิตามินนะคะ เสริมสร้างเซลล์ต่างๆ ให้พืชผักของเราแข็งแรงนะคะ ชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ดีต่อระบบรากนะคะทำให้รากแข็งแรง พืชใบเขียวค่ะ น้ำตาลทรายเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ แล้วที่สำคัญนี่เลยนะคะ วันนี้ใช้นมเปรี้ยวขวดเล็กนะคะ ใช้เป็นตัวจุลินทรีย์หลักนะคะ เพื่อให้น้ำหมักของเราเป็นเร็วค่ะ วันนี้จะมาทำฮอร์โมนไข่1ฟองนะคะบำรุงให้ติดดอกขั้วเหนียวผลดกๆด้วยสูตรดกพิเศษนี้เลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตอกไข่ให้แตกละเอียดเลยค่ะ ต่อไปค่ะผงชูรสนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ นี่เราจะทำสำหรับคุณผู้ชมที่มีพืชผักใช้น้อยๆนะคะ ใช้แค่1ฟองค่ะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการทำเยอะ ก็เพิ่มไข่เป็น2ฟอง4ฟอง8ฟองได้เลยค่ะ ก็ตามสัดส่วนนะคะ ต่อไปค่ะน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะนมเปรี้ยวนะคะ ตัวนี้จะมีแบคโตบาซิลลัสนะคะ จุลินทรีย์ตัวดีค่ะทำให้พืชแข็งแรงเขียวงามนะคะ โตเร็วค่ะ2ช้อน คนให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะคุณผู้ชม ก็นำใส่ขวดเลยนะคะ อันนี้แม่จิ๋มจะทำสำหรับคุณผู้ชมที่มีพื้นที่ ปลูกผักน้อยๆปลูกผักไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำแค่ฟองเดียวได้นะคะ หากรวยแล้วก็เทใส่ขวดเลยจ้า เวลาเก็บคุณผู้ชมเก็บไว้ในร่มนะคะ อย่านำไปตากแดดนะ แล้วก็เขย่าขวดทุกวัน เพื่อระบายแก๊สค่ะ3วันก็ใช้งานได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ยิ่งเราเก็บไว้นานนะคะ ประมาณ1เดือนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ยิ่งมีประสิทธิภาพสูงนะคะเนี่ย ต้องคายแก๊สแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูขวดที่แม่จิ๋มทำไว้ค่ะ นี่พร้อมใช้นะคะเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีเขาก็จะนวลๆแบบนี้เนาะนี่เวลาเปิดออกมานะคะ กลิ่นเขาจะหอมเหมือนกลิ่นไวน์เลย ไม่มีกลิ่นคาวไข่นะคะ ถ้ามีกลิ่นเหม็นนะคะ แสดงว่าไม่เป็นนะคะ ใช้ไม่ได้นะเนี่ย หอมฟุ้งเลยค่ะ จะข้นๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้แล้วก็อัตราการใช้กันเลยจ้า มาดูอัตราการใช้กันเลยค่ะใส่บัวรดน้ำนะคะ อัตราน้ำนะคะ 20 ลิตรต่อฮอร์โมนไข่นะคะ 4-5 ช้อนโต๊ะนะคะ ดูตามขนาดของพืชผักที่เราใช้ค่ะ ถ้าต้นเล็กเราก็ใส่น้อยนะคะ ถ้าต้นใหญ่เราสามารถเพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ นี่ในบัวรดน้ำ 10 ลิตรแม่จิ๋มจะใช้ 2 ช้อนค่ะ ไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ เรามาเริ่มการบำรุงดูแลจากมะเขือที่เราปลูกลงกระถางกันก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะ จะเป็นลงกระถางเนาะเป็นต้นเดิมนั่นแหละ เห็นไหมคะ เราบำรุงแล้วก็ออกดอกแล้วค่ะเนี่ย กำลังติดผลด้วยนะคะ เยอะด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกลงกระถางนะคะ ใช้วิธีนี้ได้เลยเห็นไหมคะใบใหญ่ใบเขียวงามค่ะ ถ้าต้นไหนที่เขาแห้งๆถ้ากิ่งไหนที่มันแห้งนะคุณผู้ชมตัดออกตัดแต่งกิ่งเลยค่ะ เขาจะได้แตก เห็นไหมคะใบใหม่ขึ้นมาแล้วเราใช้สูตรนี้นะคะ ต้นเขาก็จะแข็งแรงเนาะใบเขียวค่ะ กิ่งไหนที่แห้งๆที่มันหมดสภาพแล้วค่ะตัดออกไป เรียบร้อยนะคะนี่ก็บำรุงประจำเลยเราใส่ปุ๋ยคอกนะคะ อย่างน้อยนะคะ เดือนละ1 ครั้งค่ะ มีวัชพืชตามกระถางนะคะเอาออกด้วยเผื่อมีมดหนอนแมลงนะคะ มันจะเป็นสาเหตุของการเกิดเพลี้ยค่ะ เพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยไฟ เพลี้ยดำนะคะทำให้ใบหยิกใบงอค่ะ ใบเหลืองเกิดโรคเนาะ ต้องดูแลนิดนึง พรวนดินเสร็จนะคะ ทุกๆเดือนค่ะ คุณผู้ชม ใส่ปุ๋ยคอก มูลวัวเลยจ้า กระถางละ 1-2 กำมือเลยค่ะ โรยเลยจ้ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ ดูว่ากระถางเล็กกระถางใหญ่นะคะ นี่แม่จิ๋มใส่แค่กำมือเดียวหลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยฮอร์โมนที่เราผสมเมื่อสักครู่นั่นคือฮอร์โมนไข่นั่นเองนะคะรดเลยค่ะคุณผู้ชม เท่านี้เราก็จะได้มะเขือนะคะ ติดดอกออกผลดกนะคะ ต้นแข็งแรงค่ะ ทำให้เรา มีผลผลิตเยอะๆเก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ สำหรับที่เราปลูกลงดินนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะกำลังออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ แล้วก็ผลดกมากๆเลยนะคะเนี่ย ไม่โต มะเขือแคระแคระกันแกลนใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะเห็นไหมคะแม่จิ๋มจะพรวนดินค่ะตลอดเลยเห็นไหมคะด้านล่างถ้ามีวัชพืชเราถอนออกเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอกนะคะ รดด้วยฮอร์โมนไข่เลยค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะ คุณผู้ชมใช้บ่อยๆนะคะอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งได้เลยค่ะ ขั้วดอกเหนียวนะคะทำให้ดอกไม่ร่วงค่ะจะทำให้ติดผลเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ แม่จิ๋มจะพาไปชมมะเขือนะคะ ที่ปลูกไว้ค่ะว่าดอกดกผลดกขนาดไหนไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ มะเขือค่ะ คุณผู้ชมโหดูสิคะเนี่ยดกมากๆเลยนะคะ ทั้งดอกนะคะ แล้วก็ผลค่ะ ตอนนี้ให้ผลผลิตเยอะมากๆเลยค่ะ เก็บกินไม่ไหวเลยนะคะ นี่ให้คุณแม่นะคะ เก็บไปขายในหมู่บ้านแบบราคาถูกๆอะค่ะ ไม่งั้นก็เก็บกินไม่ทันนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมทำได้นะคะ ปลูกแค่ต้น2ต้นนะคะ ใส่กระถางก็ได้ค่ะ ก็งามดีเหมือนกันนะคะ เนี่ยหูคุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่จิ๋มจะพาดู ว้าวเนี่ย ดกมากเลย นี่นี่นี่เห็นไหมคะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย นี่มีหลายสายพันธุ์ค่ะ ก็คือชอบกินมะเขือแบบไหนแม่จิ๋มก็มาปลูกแบบนี้ละค่ะ แล้วก็บำรุงด้วยสูตรปุ๋ยที่ทำเองนี่นะคะ หลายๆสูตรรวมๆกันใช้ว่าต้นมันจะไม่สวยไม่งามมากเนาะเหมือนใช้สารเคมีแต่ว่า มันก็กินแบบปลอดภัยอะค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ไม่เคยซื้อมะเขือกินด้วยนะคะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะพาชมนะคะ เดี๋ยวเดินชมด้วยกันเลยค่ะ โอ้คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยตอนนี้นะคะ ดอกออกเต็มเลยค่ะเนี่ย ดอกเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย เก็บ ดกมากค่ะ คุณผู้ชมทั้งผลนะคะนี่ผลเล็กๆนะคะ มีหลายรุ่นค่ะเขาก็ออกแบบเรื่อยๆนะคะ ทั้งดอกนะคะ เยอะมาก ถ้าดอกเขาไม่ร่วงเราก็ได้ผลผลิตเยอะค่ะ ชมปลูกไว้รับประทานเองเลยค่ะ แค่ต้นสองต้นนะคะ ก็รับประทานไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคะนี่ ดูแลนะคะดินค่ะ ไม่ให้มีวัชพืชนะคะ ด้านล่างโปร่งๆโล่งๆนะคะ ป้องกันพวกเพลี้ยหนอนแมลงด้วยสูตรสมุนไพรต่างๆค่ะ ก็ได้กินแล้วค่ะนี่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมสำหรับการทำปุ๋ยไว้บำรุงต้นมะเขือนะคะ พืชผักต่างๆ ไว้รับประทานเองค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ